วันนี้พามากินอะไรครับผม
돼지갈비นะคะ
เทจิกาบี กาบีแปลว่า หมู
ก็หมูแต่ว่าทำให้ซอสแล้วก็ grill ด้วย
หมูหมักคุณยายมาด้วยก็ไม่ต้องห่วง
อ๋อนี่คนเนี้ยไม่กินข้าวกิน sweet potato เลย
<laughs> ข้าวไม่ยอมกิน กินแต่มันหวานใช่ไหม ระวังนะ ร้อนนะ ร้อนนะ
ไม่เคยเห็นไง
เวลามากินร้านอาหารเกาหลีก็จะชอบนะครับ เพราะว่ามีเครื่องเคียงเยอะแยะ
ถูก
ให้เรากินด้วยนะครับ
โอ้ยังไม่สุกนะ แค่ตัดก่อนจะได้สุกเร็วมาก
จะได้สุกทั่วๆ เพราะว่าเวลาเขาให้มาเนี่ยเขาจะให้เป็นแผ่นใหญ่มา เราก็ต้องมาใกล้ๆสุกเนี่ย เราก็มาตัด
รู้ไหมคะ เวลาปิ้งย่างหรืออะไรอ่ะ ต้องมะม่วงทำอ่ะเพราะว่าไม่ถูกใจ กลัวว่าไม้
อ๋อ ถ้าเวลามากินปิ้งย่าง มะม่วงเขาจะทำเองนะฮะเขาชอบ
ใช่
อ๋อ เป็นเนื้อซี่โครงด้วยนะฮะ เนื้อซี่โครง นี่ก็มีเดนจังซุป อันนี้ต้องสั่งหรือว่าแถม
อ๋อสั่งสิ
แต่ผมเฉยๆนะ เพราะว่าของคุณอร่อยที่สุดแล้ว
อันนี้ถูกต้อง
ถูกต้อง
มีรสนะคะอันเนี้ยสีน้ำตาลแบบเนี้ยจะกินได้นะคะ
ของมะม่วงอร่อย
นี่ตอนนี้ก็ดูน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลย
นี่มะม่วงคิดถึงมากเลยนะ มันสไตล์เกาหลีอ่ะดูดิอันเนี้ยกินแบบนี้เล้งเมียงก็มาแล้ว
กินกับเนียงเมียนเหรอครับ
ใช่ อันเนี้ยต้องกินกับมุนเล้งเมียนนะคะ
กินกับอันนี้นะครับ นี่บูเนงเมียน เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับ ชอบมากเลย
ได้เลย
มีอะไรอีก เวลามาเที่ยวนะครับ การได้กินอร่อยๆก็มีความสุข
ว้าว อันนี้หวานใช่ไหมครับ ร้อนด้วย หวานด้วยอันนี้เย็น
ดูดิครับเขากลับมาเกาหลีนี่เขาสดชื่นมากเลยนะครับ
อันนี้เย็น กินด้วยกับโห จบแล้ว
เขากลับมาเกาหลีเขาสดชื่นมากครับ
เนี่ย
ดูมีความสุขมากเลยนะฮะ
แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเยอะแยะ
มาดูบรรยากาศพ่อกับแม่ของมะม่วงพามะม่วงมาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงต้อนรับกลับบ้านนะครับ เห็นลูกสาวก็มีความสุขมาก
อ๋อ
โอ้มาชิตาเดี๋ยวผมต้องไปลุยบ้างแล้วล่ะ นั่งเหงาเลยครับ ไม่อยากให้นั่งใกล้เตา อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุดนะคะ
อร่อยกระดูกนะครับ อร่อยที่สุดหรือเหนียวที่สุด
กินยากที่สุด
กินยากที่สุด
อร่อย
ต้องแทะกระดูกด้วยนะครับ อุ๊ อุ๊ <laughs> อะไรนะ ตกแล้วไม่กินแล้ว
ไม่ใช่ฝันมันเสียว
<laughs>
แก่แล้วไง 92,000 วอน
92,000 วอน ก็ไม่แพงมากนะ
แต่ทำไมคุณไม่จ่ายตังค์อ่ะ
วันนี้พ่ออยู่เลี้ยงไง เกือบประมาณ 2,500 บาท
ใช่กินเยอะขนาดนี้
กินเยอะนะ 2,500